สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พบกับ SUZUKI THE KOP END สนทนาภาษาเด็กหงส์คลิปนี้ก็พรีวิวก่อนเกมลิเวอร์พูลกับเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดนะครับ
อ่า ก็
สนับสนุนโดย Suzuki Super Platinum Deal ธนาคารกสิกรไทยบริการทุกระดับประทับใจ รถจักรยานยนต์ Alpha v o l a n t i s โดดเด่นทุกความเป็นคุณ
ก็เอ่อจริงๆแล้วลิเวอร์พูลกับเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดเตะคืนวันพรุ่งนี้นะแต่วันนี้เรามาคุยกันก่อนแหมเราไม่ปรีวิวคู่อาร์เซนอลลูตันแล้วก็แมนซิตี้กับวิลล่า
ขึ้นครับ ก็คิดว่า
แวะแวะซะหน่อยไหมแวะซะหน่อย
อาร์เซนอลน่าจะได้สามคะแนน
ไม่มีโอกาสพลิกล็อกมีเท่าไหร่พี่
ก็อาจจะมีคู่หลังอาจจะแมนซิตี้กับวิลล่าจะดูอยู่ยากนิดหนึ่ง
อ่า
แต่สุดท้าย
ลูตันมีโอกาสได้แต้มไหม
ไม่มีด้วย
ใส่สามแต้มไปก่อนเลย
ก็ ลูตันตั้งแต่ทอมล็อกเยอร์เจ็บเนี่ยก็คือ
ไปเลย
ด้วยแล้วกองหลังมันเซนเตอร์สามคนนี่มันสลับไปสลับมา
อ่าเพราะนั้น
มันไม่นิ่ง
สัปดาห์นี้เกมนี้ก็อาจจะตัวตัวช่วยของเราอาจจะเป็นแอสตันวิลล่าลูตันอาจจะช่วยไม่ไหว
ลูตันของท่านทานยาก
อ่า
อ่า
ทีนี้ของเราก็เหมือนกันเราเองเนี่ยผมเชื่อว่าแฟนบอลอาร์เซนอลกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ก็อาจจะแบบโอ้โหลุ้นยากสำหรับเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดแต่ตัวเราเองเราต้องประมาทไม่ได้แน่ๆใช่ไหมห้ามประมาทเด็ดขาด
คือตอนนี้เนี่ย จากเกมตอนนี้มันเหลือกี่นัดแล้ววะ
เก้า
เหลือเก้าใช่ไหม
ใช่
นัดนี้จะเป็นนัดที่สามสิบถูกไหมฮะ
ใช่
กลางสัป
อ่านัดที่สามสิบสามเอ็ดสามสองสามสามสามสี่สามห้าสามหกสามแปดตอนนี้นัดที่สามสิบอ่าใช่อ่านัดที่สามสิบอืม
กลางสัปดาห์เนี่ยจะเป็นนัดที่สามสิบ ใช่อ่าเนี่ยนัดที่สามสิบก็จะจากนี้ก็เหลือแปดนัดใช่ไหม
อืม
แต่มันก็ถือว่ามันต้นเดือนเมษายนนี่มันก็เป็นการเริ่มนับถอยหลังสู่แชมป์พรีเมียร์ลีกแล้ว
ครับ อืม
แล้วก็ทุกนัดเนี่ยมันเหมือนมันเป็นนัดที่ยากหมดมันไม่ใช่ไม่ใช่ว่าชื่อจะท้ายตารางบ๊วยเบยอะไรเงี้ยมันยากหมด
ใช่ยากหมดเพราะว่าเตะถี่ด้วยแล้วก็ลิเวอร์พูลต้องเตะแปดนัดในเดือนนี้จริงๆก็เท่ากันลิเวอร์พูลอาร์เซนอลแมนเชสเตอร์ซิตี้เตะแปดนัดในเดือนนี้เท่ากันหมดแต่ว่าลิเวอร์พูลเนี่ยก็คือเกมลีกหกเกมยุโรปสอง
มันยาก อืม
อาร์เซนอลเกมลีกหกเกมยุโรปสอง
ใช่
แมนซิตี้เกมลีกห้ายุโรปสองแล้วก็เอฟเอคัพอีกหนึ่ง
อืม
แล้วแมนซิตี้เนี่ยเขาจะเขาจะจุกจิกนิดนึงเพราะว่าเกมกับสเปอร์สจะต้องเลื่อนไปแล้วก็น่าจะไปลงต้องดูว่าเข้ารอบแชมเปี้ยนส์ลีกหรือเปล่าถ้าเข้ารอบก็อาจจะไปลงช่วงช่วงสัปดาห์ไหนก็ได้แต่ว่าถ้าเกิดดันเข้ารอบแชมเปี้ยนส์ลีกเนี่ยกลางสัปดาห์เขาก็จะแน่นไปอีกสองนัดเกมกับสเปอร์จะต้องไปลงในช่วงสัปดาห์สุดท้ายก่อนนัดปิดฤดูกาลอ่ะเพราะนั้นเนี่ยตรงนั้นอาจจะเป็นความได้เปรียบเล็กๆของเราถ้าเกิดว่าอันนี้มองในกรณีที่ว่าเกมเตะเขามากขึ้นสำหรับแมนซิตี้นะแต่ที่แน่ๆก็คือเดือนนี้เมษายนเนี่ยหกเกมในลีกเนี่ยจะบริหารหมุนเวียนตัวผู้เล่นยังไงให้ให้เก็บ
อืม อืม
เก็บชัยชนะให้ได้มากที่สุดต้องบอกแบบนี้ดีกว่านะเพราะนั้นก็อย่างน้อยก็เริ่มจากเกมนี้นะการที่ต้องเตะทียิบแบบเนี้ยพฤหัสอาทิตย์พฤหัสอาทิตย์พุธเสาร์แบบเนี้ยโหต้องหมุนเวียนตัวผู้เล่นให้ดี
ใช่ ใช่ สภาพทีมก็การหมุนเวียนนักเตะก็สำคัญนะ แต่สภาพจิตใจเนี่ย คือการลงลงเล่นด้วยความกดดันนะเพราะคุณต้องลุ้นแชมป์แล้วตอนนี้คือทุกคนเนี่ย
อืม
ไม่ต้องพูดว่าแต่พอนักฟุตบอลนะนักฟุตบอลเขาก็ต้องพยายามนิ่งที่สุด
อืม
โค้ชก็ต้องพยายามนิ่งที่สุดแต่แฟนบอลเนี่ยมันไปแล้ว
อืม
นะแฟนบอลลิเวอร์พูลเนี่ยใจมันไปหมดแล้ว
ครับ
ใจมันไปถึงแชมป์แล้ว
อ่า
คือตรงนี้มันจะไปสร้างภาระให้นักฟุตบอลในสนามแน่นอน
ก็ก็จะมีความกดดันเพิ่มอืม
มีความกดดันไอ้ตรงเนี้ย มันเป็นความยาก ซึ่งหลายๆทีมก็เขาเรียกว่าแป๊กมาเยอะนักต่อนักแล้ว
อ่าอย่างอาร์เซนอลฤดูกาลที่แล้วเนี่ยหลุดหลุดวงโคจรเดือนนี้เลย
เดือนนี้เลย
เดือนนี้เลยเมษายน
ไล่ไล่ตั้งแต่ต้นเดือนเลย เจอเวสต์แฮม
ก็นัดนัดแรกของเดือนเนี่ยอาจชนะแต่ว่าเจอลิเวอร์พูลนัดที่สองของเดือน
อืม
เสมอแล้วหลังจากนั้นไปเลยก็คือ
ใช่แล้วก็ไปเจอแมนซิตี้ถล่ม สี่หนึ่งก็คือนั่นคือนัด
ใช่ไปปิดปิดจ็อบตรงนั้น
ประกาศแล้ว
ใช่สี่
ว่า
สี่นัดได้สามแต้ม
เออนั่นใช่มันถ้ามันหลุดเนี่ยมันหลุดเลยนะ
ช่วงนั้นอ่ะ เพราะนั้น หลุดหลุดคือหลุดเลยนะ
คือสองนัดเนี่ยมันไปเลยมัน
คือคุณไม่ต้องไปมองถึงพฤษภาคมเลย
ใช่
บางทีเข้าพฤษภาคมคุณรู้ตัวอีกทีคือโดนทิ้งไกลละ
ไม่ต้องไม่ต้องไปตรงนั้นแล้วคือคือช่วงเวลาช่วงนี้มันสำคัญ
ใช่ หัวเลี้ยวหัวต่อนะ
มันหลายทีมมันมาหลุด ไม่ใช่แค่พรีเมียร์ลีกมันทุกๆลีกแหละ อ่ะอย่างปีที่คาร์ลอสเคลอสทำเรอัลมาดริด
ก็หลุดช่วงนี้
เจอบาเลนเซีย
เออ
เจ็ดวันหลุดทุกถ้วยเลย
ไปเลยใช่แป๊บปุ๊บปุ๊บปุ๊บ
ไม่ไม่ใช่แค่ลาลิก้านะแชมเปี้ยนลีกก็ไปอ่ะ
ไปหมดเลยเออ
คาร์ลอสเคลอสทำได้
ใช่ใช่ทำได้
จะโดนเบนิเตสแซง
ครับเราทำได้
ใช่ป่ะเออ
ก็เนี่ยแหละมันถึงว่าเป็นช่วงที่แบบบางทีฤดูกาลที่คุณทำมาดีๆเนี่ย มันมันพังเลยในสัปดาห์เดียวก็มีนะ
ใช่ มันพูดง่ายที่คุณทำมาดีเนี่ยมันดีแล้วมันเป็นต้นทุนแต่ตอนนี้มันจะมันจะวัดแล้วว่าเฮ้ยคุณจะแข็งแกร่งในด้านจิตใจแค่ไหนร่างกายด้วยนักเตะอ่ะบริหาร
โหดร้ายเหมือนกัน อ่า
แต่จิตใจนี่สำคัญนะ
สำคัญ
คือคุณเล่นเล่นแล้วมันเกร็งเนี่ย
ก็ต้องแบบ ก็ต้องถามว่ามันจะมี
เล่นเหมือนเกร็งเล่นเหมือนกลัวกลัวกลัวแพ้กลัวยิงออกกลัวยิงข้ามคานอย่างเงี้ย
อืม
อะไรแบบเนี้ยลึก
ก็ เงื่อนไขตรงนี้เนี่ยอ่ะกับแมนเชสเตอร์ซิตี้เนี่ยยกให้เขาไปเขา
อ่าอันนี้ก็ผ่านหมดแล้ว
เขาผ่านหมดแล้ว ของเราเนี่ย จริงๆก็สามารถยก ยกให้เขาไปได้ในบางคนแต่กับบางคนยังต้องเป็นคำถามนะคนที่ยังไม่มีประสบการณ์ลุ้นแชมป์อ่ะเด็ก
แต่ว่า
นะ
ถ้าเราดูวันที่เจอไบรตันเนี่ย แปดคนนะ ไม่มีประสบการณ์ลุ้นแชมป์ถูกไหม
ที่ใช่เนี่ยใช่ถูกต้องอ่ะอย่าง
อันเนี้ย เนี่ยลิเวอร์พูลจะเป็นรอง
อย่างซาร่าฟานไดอลิซงเนี่ยหายห่วงเขาเขาเขาไปเขาเขา
แค่แค่สามคน ใช่แต่มันต้องทั้งทีมไง
แต่นี่มันต้องทั้งทีม
โหนั่นมันแปดคนน่ะ
ใช่เอาพูดง่ายๆว่าจาเรลคอนซ่า
ไม่มี
คอนเนอร์แบดลี่เนี่ยมีไหมยังไม่มีถูกไหม
นั่นแหละ ไม่มี มิดฟิลด์สามคน
วัตถุ วัตถุเอนโดเนี่ยเขาก็โอเคมีมีประสบการณ์เหลือเฟือแหละแต่ว่าเขายังไม่เคยอยู่ในระดับลุ้นแชมป์นะ
อ่า ใช่
ถูกไหมฮะก็อ่า
นั่นแหละข้างหน้าอีกสองคน
อ่าแม็กลิสเตอร์อ่าแม็กลิสเตอร์จริงๆก็ผ่านละไม่
ผ่านฟุตบอลโลกแต่ว่าฟุตบอลโลกมันก็มันก็คนละแบบกับใช่มันก็คนละแบบกับ
หายห่วง ทัวร์นาเมนต์ใช่ไหมอืม ดาวินนี่ก็ยัง
พรีเมียร์ลีก อืม
ถูกไหมพี่ ใช่เพราะนั้นหลุยส์ดิอาร์
อย่างอย่างก็แปดคนอ่ะเอาวันนั้นที่เราแปดคน
อะดูดิอาร์ก็อาจจะมีกับปอโต้อะไรเงี้ย
เออแปดแปดคนมันก็เยอะนะ
ใช่ไหม
ขณะที่อาร์เซนอลเนี่ยมันทั้งทีมที่มันผ่านมาแล้วไง
เยอะอยู่ อย่างน้อยก็ผ่านฤดูกาลที่แล้ว
แต่ไม่ได้นะผ่านแล้วไม่คือไม่ได้
เหมือนแต่ก็เป็นต้นทุนที่ดีของเขาใช่
แต่รู้แต่เออแต่เป็นต้นทุนดีเพราะเนี่ยหน้าสิวหน้าขวานจะทำไง
ใช่
ก็อย่างเกมล่าสุดอาร์เตต้าก็
ล็อก
วางแผนไป
ล็อกเป้าเลย
ล็อกเป้าขอแต้มหนึ่งขอไม่แพ้
เออ ขอแต้มเดียว ชัดเจน
คือถือว่าใช่นะ
ชัดเจน ก็ทำได้อ่ะ
เออใช้ได้นะแล้วแล้วมันเป๊ปนิบแบบ
ก็ทำได้ก็สองนัดไม่เสียประตูให้แมนซิตี้อ่ะ
ให้สัมภาษณ์แบบเซ็งเลยแบบไม่รู้จะเจาะไง
ก็เล่นโอ้โหอาร์เซนอลรับวันนั้นหนึบ
หนึบก็เนี่ยใช่ไหม
เพราะนั้น เพราะนั้นเนี่ยตอนนี้ว่ากันเกมต่อเกมเพราะพออาร์เซนอลได้แต้มนี้มาเนี่ยหลังจากนี้เขาผมว่าเขามองยาวแล้ว
ใช่
ลุยลุยแหลกแล้ว
คือถ้าเขาแพ้เสียหาย
ใช่ก็เขาเลือก
ทั้งด้านทั้งด้านจิตใจด้านความเชื่อมั่นใช่ป่ะ มันมันมันทำลายได้
ก็เดี๋ยวดูคืนนี้ว่าลูตันจะ
ในที่เขาเล่นในบ้านไง
เอาอยู่ไหม
<laughs> ลูตันลูตันเนี่ยตอนต้นฤดูกาลเหนียวมากเสียประตูยาก
มันเขาก็มีตัวทีเด็ดอยู่เราต้องเราพึ่ง
ก็ใช่แต่ว่า กอง
เราต้องพึ่ง
กองหลังเขาไม่ดีเขายิงได้แต่กองหลังเขาไม่ดีไง
อะ เราพึ่งนี่ไง
คือไงอเดบายออเดบาโย
ลอสบาร์คลีย์
รอสบัคลีกับแอนดรอสทาวเซน
เออ อาจจะเป็นตัวมหัศจรรย์
ก็เขายิงได้ไงแต่เขาเสีย
เออเออใช่
ก็คุณผู้ชมคิดดูว่านำนิวคาสเซิลสี่สองคุณยังแพ้เสมอได้อะ อันนี้แสดงว่ากองหลังมีปัญหานะใช่ไหม
ใช่
เออก็อันนี้มันเป็นสถานการณ์ที่เราอยากจะบอกว่า ก็เข้าใจแหละแฟนลิเวอร์พูลก็มันเป็นจ่าฝูงแต่มันต้องว่าไปนะตอนนั้นแล้วการลุ้นแชมป์เนี่ยมันเป็นเรื่องที่เครียด
อืม
มันไม่ใช่เรื่องที่เราคิดว่ามันจะเป็นทฤษฎีแบบเฮ้ยอย่างเงี้ยเราจะเป็นแชมป์เราอย่างเงี้ย
จริง
ตอนนี้เขาให้ทุกสำนักเขายกให้ลิเวอร์พูลหมด
ๆเป็นเต็งหนึ่ง
ขนาดไอ้ซูเปอร์คอมพิวเตอร์กับนิลเซนเกรสโนต
ที่ที่แมนซิตี้มาตลอด
อ่ายังให้แล้วคำนวณกันภาษาอะไรเท่ากันอีก สี่แปดเปอร์เซ็นต์
อ้าว
เออ
ลิเวอร์พูลกับแมนซิตี้เท่ากัน
อ้าวซูเปอร์คอมพิวเตอร์เขา simulation อยู่แล้วจำลองเขาบอกหนึ่งหมื่นครั้งอ่ะ
อืมสถานการณ์อ่ะ อ่า
สี่แปดเปอร์เซ็นต์
อ่า
เกสโนตเขาก็มีสถิติของเขาก็อีกเจ้าหนึ่ง
อ๋อ
ก็ออกมาสี่แปดเท่ากัน
สี่ไป อ๋อคือซูเปอร์คอมพิวเตอร์เหมือนกัน
เหมือนกันกับ
ให้สี่แปดเปอร์เซ็นต์เท่ากัน
ให้สี่แปดเปอร์เซ็นต์เท่ากัน
ไม่ใช่ว่าเท่ากับแมนเชสเตอร์ซิตี้
ไม่ไม่ใช่เท่าหมายถึงว่า
อ่าแมนซิตี้อืม
ให้เท่ากันคือให้ลิเวอร์พูลสี่แปด
เหรอ ซึ่งมันโอกาสเกิดขึ้นน้อยนะ
โอกาสเกิดขึ้นน้อยแต่มีแฟนลิเวอร์พูลบอกผมให้ร้อยเปอร์เซ็นต์
อ่าอ่าอ่า โอเคก็เรามีสิทธิ์เรามีสิทธิ์เรามีสิทธิ์มั่นใจไง
ก็เนี่ยเข้าใจ <laughs> มันไม่มันมั่นใจเกินไปหรือเปล่าเข้าใจป่ะ
อ่ะทีนี้ทีเนี้ยตีไปก่อนเลยว่าเราจะลงสนามโดยที่เสียตำแหน่งจ่าฝูง
แน่นอน หรือไม่
ตีไว้ก่อนตีไว้ก่อนจะได้แบบว่าโอเคยังไงคืนนี้ก็ก็เชียร์ลูตันกับวิลล่าเต็มที่แหละแต่ว่าก็ตีไว้ก่อนทีนี้เกมที่เราเจอเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดเนี่ย
<laughs> เฮ้ย อ่า
ถ้าในเรื่องของโอเคสภาพจิตใจก็อย่างที่พี่หนุ่มตั้งข้อสังเกตไว้นะถ้าเกิดเจอแรงกดดันแต่ละนัดแต่ละนัดแล้วยิ่งใกล้เส้นชัยเข้าไปเรื่อยๆเนี่ย จะรับมือได้ไหมตรงนั้นเราต้องรอเอาใจช่วยอย่างเดียวทีนี้ในเรื่องของสภาพทีมเนี่ย
อ่ามาดูกันนิดนึง
ตัวผู้เล่นที่ยังเจ็บอยู่ก็ของลิเวอร์พูลของเราก็มีหลายคนแหละ น่าจะยังไม่พร้อมกับเกมนี้ เพราะว่าเวลามันกระชั้นนะครับโรเบิร์ตสันนะฮะไบสตินที่เจ็บอยู่ก่อนแล้วโชต้านี่ก็เดี๋ยวน่าจะใกล้หายแล้วแต่ว่าก็ยังไม่พร้อมเกมนี้เทรนต์อเล็กซานเดอร์โนก็ยังไม่พร้อมนะเคอร์ติสโจนส์นะครับ
จะมาซ้อมกันแล้วนี่ใช่ไหม
อ่า อาริซง
เทรนต์เนี่ยอดิซงนี่ถึงพฤษภาอยู่แล้วอันนี้คนหนึ่งแต่เทรนต์กับโชต้านี่ถือว่าใกล้แล้วนะ
อืม อืม นะ น่า
เทรนต์นี่แดงเดือดนี่น่าจะมีชื่อ
คือเกมนี้คงไม่ได้เล่นเพื่อ
คนเกมนี้ก็ผ่านไปก่อน
เพื่อสงวนไว้เกมก็ก็ถ้ามองใกล้ๆหน่อยใกล้สุดก็คือเกมแดงเดือดวันอาทิตย์นะฮะ
เสื้อสงวนไว้ อืม อ่า
แล้วพี่หนุ่มไม่ไป
ไปไหน
แดงเดือด
ไปทำไมอ่ะ <laughs> ไปอะไรกันบ่อย
<laughs> ไปอะไรกันบ่อยๆนะอ่ะเพราะนั้น
ๆ งานโอ้โหไปก็เสียเสียตังค์นะ รายได้หาย
<laughs> ได้หายอะไรได้หาย
นานๆไปทีได้
อ่าเพราะนั้นถ้ารายชื่อที่คาดนะครับ ก็อืม ดีไม่ดีอาจจะเป็นชุดเดียวกับนัดที่แล้วเลย
<laughs> มันก็มีนัดที่แล้วมีโกนาเต้เป็นชื่อสำรองนะ
อ่าใช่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 
ไม่รู้ว่านัดนี้ครอปจะยังไง
แต่นี้ อยู่ที่ว่ามองว่าโกนาเต้จะใช้ในเกมแดงเดือดไหม
เออ
หรือใช้ในเกมนี้เออถ้าใช้เกมนี้ แต่ว่าถ้าให้มีเกมมีเกมนี้แล้วก็วันแดงเดือดก็เล่นต่ออีกเกมหนึ่งก็ยังได้นะเอาจริงๆอ่ะเพราะนักเตะเพิ่งหายเจ็บ
ก็ครึ่งๆอ่ะอาจจะเล่นไปถ้าเกิดเกิดเกมมันขาดเงี้ยไม่ได้มีอะไรน่าวิตกกังวลนะ
อืมอืม
นะสมมติว่านำเชฟยูสักสามลูกเงี้ย
ก็อาจจะเปลี่ยนหรืออะไรเงี้ยเออ
เขาก็อาจจะสลับสลับเออให้เล่นแค่ประมาณสัก
แต่เนี่ยถ้าถามพี่หนุ่มควอนซ่ากับโกนาเต้นาทีเนี้ยมันต้องเป็นใคร
เชฟยูอ่ะ
เออทั้งหมดอะ
คือตอนนี้คล็อปก็เหมือนคือจริงๆโกนาเต้ก็เป็นตัวหลักไง
ตัวหลักอะ ก็ยังไงก็ต้องเป็นโกนาเต้ก่อน
ก็เป็นตัวโกเต้ตัวหลักก็เชื่อว่าโกนาเต้น่าจะไปลงแดงเดือดนะ
อืม น่าจะ
อืม
ส่วนเกมนี้ก็อาจจะลงเคาะสนิมหน่อยอย่างที่พี่หนุ่มบอกแต่เป็นตัวสำรองหรือว่าเป็นตัวจริงแล้วเปลี่ยนออกอีกเรื่องนึง
ใช่ ด้วยเพราะว่าคือคือเขาเขาเล่น คือลิเวอร์พูลเล่นกับทีม หลายๆทีมมันก็จะบุก
อืม
เซนเตอร์บางทีมันก็ไม่ได้เหนื่อยมันอาจจะเหนื่อยกับไบรตันก็แรกๆ
ไม่ได้ อืม
แต่พอเล่นไปเล่นไปก็ มันก็นานๆสวนมาทีอ่ะใช่ไหม
อืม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 
เท่ากับว่าก็สามารถจะยังใช้คอนซ่าได้แล้วเก็บโกนาเต้ให้สมบูรณ์
อ่า
อาจจะลงมาเคาะสนิมสัก
น่าจะ
ท้ายๆเกม
การเปลี่ยนตัวได้ห้าคนมันช่วยได้เยอะในเรื่องในเรื่องนี้นะครับแบ็คขวาเป็นคอนเนอร์แบดลีย์
อืม อ่า อ่าแน่นอน
แบ็คซ้ายโจก็ต้องเป็นโจโกเมสหรือไม่ก็ซิมิการ์ด
อืม ไอ้หนูแคนนอนแบลเลอร์นี่จะน่าเป็นห่วงนะมันจะเล่นบ่อยเกินไหม
ใครแบดลี่
เออมันน่าเออแบตลี่
เอ่อ ก็
มันจะเล่นติดติดกันไง
โอ้ยแต่ว่าดูแล้วได้อยู่นะมันห้าวดี
อืม
นะประตูยังเป็นเคเลเฮอร์แหละนะครับเอ่อแบ็คซ้ายโกเมสหรือซิมิการ์ดอ่ะซิมิการ์ดเขาสมบูรณ์ดีเนี่ย
ไม่แน่นะ
นะอาจจะเป็นซิมิการ์ดก็ได้นะ
เออไม่แน่เพราะโกเมสก็เก็บไว้เล่นเกมใหญ่ได้
ใช่ใช่นะครับแล้วก็มีกอง
เออ
กองกลางก็เป็นโซโบสไลเอนโดแม็กลิสเตอร์นี่ชุดใหญ่นะ
อืม
จะเป็นแบบนี้ไหมนะครับแล้วก็
แล้วเคอร์ติสโจนมีชื่อแล้วนี่ มีใช่ไหมนัดที่แล้วมีป่ะ
แล้วมีชื่อ
เฮ้ยโจนมันหายแล้วนะ
แล้วมีชื่อเหรอโจน
อืม ชื่อสำรองอ่ะเห็นแวบๆอยู่แต่ก็
อืมอืม
ก็ต้องมีการ rotation แดนกลางด้วยนะ
ดูนัดที่แล้วที
อ่ะฮาวิเลียดไง
ฮาวิเอเลียตเออใช่
แต่ว่านัดที่แล้วฮาวิเลียดมาเล่นปีกนะ
แต่ไม่ไม่เป็นไรไงถ้าหมายถึงว่าเกมนี้จะพัก
นัดที่แล้วมาเล่นปีกเขาเขาหยับซาร่าไปเล่นศูนย์หน้าไง
นัดที่แล้วเนี่ยชื่อสำรองมี
มีใครบ้าง
ไม่มีโจรครับ
อ่าไม่มีใช่ไหมอ่า
มีเอเลียตมีคักโบมีกาเฟนแบกนะฮะ
อืม
อ่ามีอาเดียนมีเจเดนแดนมีบ๊อบบี้คลาร์ก
ก็เป็นไปได้นะ
มีซิมิกาส
พวก
แมคคอนเนลแล้วก็โกนาเต้ใช่
กาเฟนแบกก็อาจจะมีโอกาส
ผมว่า
เพราะเล่นกับเชฟยูอ่ะคือ
ไม่น่าจะเป็นชุดนี้อ่ะ
ใช่คือคืออารมณ์มันก็คือประมาณว่า แท็กติกเชฟยูมันรับอยู่แล้ว
อืม
ชอนไอคริสไวเดอร์ก็ต้องพยายาม
ใช่
ตื้อสู้ให้ยื้อที่สุดแต่เชฟยูเนี่ย มันไม่ใช่ระบบอย่างเดียวว่าคือส่วนตัวมันผิดพลาดด้วยนักนักบอลกองหลังเขาชอบผิดพลาดกัน
อืม
บางทีรับส่งบอลเสียมั่งอะไรมั่งเนี่ยเออเขาเสียง่ายๆไง
ง่ายๆ อืมอืม
ซึ่งไอ้ตรงเนี้ย รูปแบบการเล่นมันก็คงจะต้องเป็นอย่างเงี้ยลิเวอร์พูลก็คงบุก
อืม อืม
แบบพับครึ่งสนามพับสนามบุกใช่ไหม
อืม อืมอืม
เพราะฉะนั้นกาเฟนแบกคือกลางมันสามารถจะดูได้นะก็อาจจะปรับต้องปรับด้วย
อืมก็ต้องดูว่าปรับกี่คน
เอลงเอเลียดมาเพราะ ถ้ามองไปแดงเดือดก็คือหนึ่งก็ rotation ด้วยแล้วแดงเดือดมันถือว่าเป็นเกมใหญ่แล้ว
ใช่
เพราะแมนยูทำแสบมาแล้วไง
ใช่สองนัดเลย
แล้ว แล้วเขาชอบทำแสบด้วย
อ่า
กับลิเวอร์พูล
เขามีใช่เขามี
ซึ่งเป็นเป็นเรื่องนี้เป็นตั้งแต่ไหนแต่ไรมานะไม่ใช่เขาจะเป็นทีมประเภทอายุแปดสิบเป็นทีมผีเข้าผีออก
อืม
เขาไปตายทีมเล็กแต่พอเจอลิเวอร์พูลเขาจะมีพลังขึ้นมา
อืม อืม ใช่
ซึ่งตรงนี้ไปประมาทเขาไม่ได้
ไม่ได้
เขาอาจจะเละเทะกับเบรนท์ฟอร์ดโดนต้อน
เออแปดสิบกว่าครั้งโอกาสยิง
ใช่ไหม เผลอๆเนี่ยเจอเชลซีกดอีก
เอ้ยป้วนเปี้ยนในเขตโทษเออ
เนี่ยถ้าสองนัดนี้แย่เนี่ยนัดวันอาทิตย์มันจะมาไง
มาเออประมาณอย่างนี้
คือเนี่ยมันฟุตบอลที่เราไปเทียบบัญญัติยางไม่ได้เว้ยเขาเล่นกับเบรนท์ฟอร์ดโดนต้อนยิงยิงไปเกือบสามสิบครั้ง
ไม่ได้เลย เราไปจำภาพ
ไปจับเออไปจำภาพนั้นไม่ได้
หรือหรือว่าจำภาพห้าศูนย์เจ็ดศูนย์ไง
ไม่ได้ไม่ได้
มันเข้าล็อกแต่ว่ามันเนี่ยเอาเอาง่ายๆว่าฤดูกาลนี้เรา
ไอ้ไปเจ็ดศูนย์นะเขาดีกว่าเรานะก่อนแข่ง
เออในฟอร์มฟอร์ม
แต่เขาบอลมันเข้าล็อกไงยิงเป็นเข้าอ่ะ
แต่บอลเข้าล็อก ใช่
ยิงเท่าไหร่นะห้าครั้งเข้ากรอบห้าครั้งห้าประตูอ่ะ
ห้าประตูใช่
ซึ่งไอ้อย่างนั้นมันมันเกิดขึ้นยากไง
ใช่ใช่
เพราะฉะนั้นก็ก็คือตอนนี้คล็อปก็ต้องดูประเมินนัดเตะเชฟยูเพื่อมองไปเกมนั้นซึ่งคล็อปก็ต้องรับรู้แล้วไอ้นี่มัน
ใช่ เพราะมีเวลาแค่สามวันพักใช่ไหมพฤหัสแล้วก็พักศุกร์เสาร์
ตัวแสบนี่หว่า เออ recovery วันศุกร์นะเสาร์เสาร์ซ้อมเบาบอกแผนวันอาทิตย์แข่ง
เสาร์ แล้วก็อาทิตย์แข่ง
ไอ้ป่ะ
แต่ก็ยังถือว่าเจอโจทย์เดียวกันเพราะแมนยูไนเต็ดเขาเตะ
เพราะเขาก็เขาก็เตะผมลั่นเหมือนกัน
เตะวันพฤหัสเหมือนกันนะทีเนี้ย
หรือว่าแมนยูเอาตัวสำรองเล่นกับเชลซี
ไม่รู้เหมือนกันนะ
เหมือนยุคโซชาป่ะ
ก็เป็นไปได้แล้วเนี่ย
แล้วแพ้แพ้ลิเวอร์พูลเฉยเลย
ก็เดี๋ยวดูว่าเป็นยังไงแต่ที่แน่ๆก็คือ
ไอ้วันนั้นนะ
ด้วยโจทย์ของเราเนี่ยสองนัดเนี้ยมันก็ต้องหกแต้มอ่ะถูกไหมเพราะนั้นการวาง
ก็เอาเริ่มที่เชฟยูก่อนแล้วกัน
เริ่มที่เชฟยูไนเต็ดก่อน
อ่าตอนนี้ตัวเนี่ยก็เราคิดว่าน่าจะหมุน
อาจจะสักคนเดียวอ่ะผมว่านะ
พี่คิดว่าหมุน คนหนึ่งอ่ะ
คนหนึ่ง
ใครอ่ะ
หูแม็กลิสเตอร์ฟอร์มกำลังดี
แม็กก้าลงอยู่แล้วล่ะ
เอนโด โซโบผมว่าต้องลงอ่ะ
แม็กก้าจะลงก่อนแล้วเปลี่ยน
ลงเพื่อให้อืมหรือว่าเผลอๆชุดตัวจริงเป็นแบบนี้แล้วค่อยเปลี่ยน
อืมก็ได้ก็เป็นไปได้ก็เป็นไปได้
อาจจะเป็นแบบนี้ก็ได้นะเนี่ยเออ เพื่อแบบให้มันชัวร์ไว้ก่อน
อ่าเอาเกมไว้ก่อน
เอาเกมไว้ก่อนแล้วก็เปลี่ยนเออมันใช้แบบนี้ได้ก็เปลี่ยนพักครึ่งก็ได้เปลี่ยนหกสิบ
อืมเป็นไปได้ หรือข้างหน้าอาจจะใช้กักโป้ก่อนไหม
นาทีก็ได้ ผมว่าใช่
แล้วก็ดาวินก็นั่งดูบ้าง
ผมว่าลง หรือไม่ก็ดาวินไปเล่นซ้ายแล้วก็ดีอาร์ตพัก
เออ
ใช้แรงไปเยอะ
ใช่
แต่ซาร่าต้องลงอยู่แล้ว
แต่ว่าตอนนี้คือถ้าเชฟคือเชฟยูมันไม่มันไม่มีพื้นที่ให้ได้วิ่งอยู่แล้ว
เออ
เพราะดาวินจะไม่มีประโยชน์
เออใช่ใช่
ใช่ไหม พอดาวินไปเจอบอลบอลรับบอลอุดบอลเนี้ยมันจะยากสำหรับเขา
อืม อืม
ยิ่งไปอยู่ข้างหน้าข้างใน
อืม
แต่ถ้าเป็นบอลที่แบบเปิดเปิดพื้นที่หน่อยใช่ไหมเขาก็จะอันตรายเพราะเขาแข็งแรงเขาเร็วเขาอะไรเงี้ย
ใช่ อืม
เออเนี่ยมันก็จะน่าจะประมาณนี้
นะ น่าจะวันนี้คงคงไม่ถึงขนาดส่งเด็กลงไปตัวจริงอะไรเงี้ยน่าจะน่าจะไม่ถึงขนาดนั้น
ผมไม่ไม่ไม่น่าไม่น่าสถานการณ์สำคัญแล้ว
นะเอาละก็ยังต้องเน้นอยู่
ก็แล้ว อ่าแล้วของเชฟยูอ่ะ
เชฟฟิลด์ยูไนเต็ดเขามีผู้เล่นเจ็บอยู่หลายคนอยู่เหมือนกันนะ พี่หนุ่ม
อืม
ไอ เอนซีโซบิลลี่เอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่นี่มันไบตันนะฮะอ่าเมื่อสักครู่ เปิดดูอยู่พอดีนะครับมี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 เจ็บอยู่หลายคนเดี๋ยวรอสักครู่นะครับ ทางเอาเป็นว่าตัวตัว
ก็เนี่ยเขาก็จะเล่นสามห้าสอง
ตัวจริงของเขาน่าจะเป็นโอ้มีไอ้เจ้าเบเลตอน
มีเด็กเก่า มีไอ้ตัวเนี้ยตัวแสบ
อ่ากองหน้าชิลีใช่ไหม
อ่าอันนี้ประมาทไม่ได้นะเบรตอนดิอัส
อืม อืม
พอหายกลับมานี่ยิงประตูเลยนะ
ใช่ใช่ เอ่อเนี่ยเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดนี่เขาเจ็บหลายคนนะแม็กซ์โลนะครับลีสนอริงตันเดวิสคริสบาแชมจอห์นอีแกนจอร์จเบลด็อกเนี่ย
เออ เขาเจ็บ เจ็บเจ็บมาเยอะแล้ว
ลีอานบูสเตอร์นี่ก็เด็กเก่าเรา
ใช่ใช่เจ็บ เรียนบูสเตอร์นี่
ทอมเดวิสไคเมรอนอาร์เชอร์นี่ก็ไม่สมบูรณ์คือเขาก็
ไม่ ไม่ work อ่า โหถ้าอาร์เชอร์ ตอนนี้ก็ยังมีกูซาเวอร์ฮาร์เมอร์อยู่
อืม
อืมอาร์เชอร์ ไม่สมบูรณ์ก็ต้องใช้แม็กเบอร์นี่ตอนนี้แม็กเบอร์นี่กับไอเบลตอน
โอลิเวอร์แม็กเบอร์นี่ อ่าอ่าอ่า
มาเล่นเข้าขากัน
อ่าอ่า
อ่าแต่ว่า
สามห้าสอง
ใช่
อืมมีออสบอร์นมีเฮเมอร์
แต่คือเซนเตอร์เขามีปัญหาแหละอย่างที่ทราบกันดีเขาจะคล้ายๆกับลูตัน
อืม
เพราะตัวหลักพวกบาแชมพวกอีแกนมันเจ็บไปเจ็บไปยาวเลยอ่ะ
อืม
มันก็ต้องใช้ที่มีอยู่เนี่ยอย่างแจ็คโรบินสันเด็กเก่า
อืม อืม
อืม
มีเมสัน
ไม่เคยเล่นพรีเมียร์ลีกเลย
เอ้เมสันโฮเกตนี่ใช่ตัวที่ไปถีบมิโตมะฮะ
เออนั่นแหละใช่ใช่ เมสันโฮเกตก็เด็กเด็กเก่าเอเวอร์ตันไง
เฮ้ยอย่ามาถีบ เอเวอร์ตัน อย่ามาทำอะไรพวกเรานะ
มี แชมป์โลกนะเขาเป็นแชมป์โลกนะ
ใคร
เมสันโฮเกตเนี่ย
เอาทีมชาติอังกฤษชุดเล็กกันเหรอ
เออชุดเล็กอ่ะเขาเป็นแชมป์โลกอ่ะ
อ๋อโอ้โหแต่ช็อตช็อตนั้นถีบซะหมดหมดราคาแชมป์โลกเลย
เออธรรมดาไหม เออบทราคาแชมป์โลกเลยรุ่นรุ่นเดียวพวกคอนซ่า
อืม
เออ
อ่ะ
แต่เขาเด็กเก่าท็อฟฟี่ไง
คือในภาพ ใช่ก็อาจจะม
มี
ี
มีแรงจูงใจนิดนึง
passion มีแรงจูงใจอะไรอีกนิดนึงนะ
<laughs> เออ
เอาละ ผ่านก็ต้องก็ต้องผ่านอ่ะก็ต้องผ่านให้ได้ไม่ผ่านเกมนี้นี่เสียหายคูณสองเลยอ่ะใช่ไหมพี่หนุ่มนะฮะ สถิติต่างๆไอ้การเจอกันมาก็ตลอดทางลิเวอร์พูลก็ชนะมาตลอดแต่ว่าความน่าหวาดเสียวมันอยู่ตรงที่ว่าชนะไม่ขาดนะ เนี่ยตั้งแต่สองพันสิบเก้า สองพันยี่สิบเนี่ย
ปีที่เป็นแชมป์ก็ชนะลูกเดียวนะ
สองพันสิบเก้า ยี่สิบเนี่ย
จำได้ป่ะ แต่ปีที่เป็นแชมป์นะคริสไวเดอร์
เอ่อหนึ่งศูนย์สองศูนย์
คริสไวเดอร์เขาทำ
อืมก็เนี่ยไวเดอร์กลับมาทำไหมฮะ
ปีที่เป็นแชมป์นี่คือที่จีนี่ยิงทะลุแล้วประตูรับลอดขาใช่ไหม
เอาลูกนั้นใช่ไหม
อ่านั่นคือชนะลูกเดียวนะ
อืม
ซึ่งแต่ว่าเชฟยูชุดนั้นมันปึ๊กไง
คือจำเนี่ย เออเขาดียังดี
มันไม่เหมือนชุดนี้
ชุดนี้ยัง
ชุดนี้มันไม่ค่อยปึ๊กเท่าไหร่
ปัญหาเยอะ
ปัญหาเขาเยอะ
อืมปัญหาเยอะ
แล้วคริสไวเดอร์เขาปวดหัว
อืม แต่ก็ชนะเต็มที่คือสองลูกแล้วเนี่ยช่วงหลัง
คือต้องยิงให้ได้คือไม่ต้องไปกดดันตัวเองขอโทษขอไปแต่ว่ายิงให้ได้ก่อน
นะ ยิงให้ได้ก่อนใช่
แล้วก็เล่นเล่นเอาเกมของตัวเองไม่ใช่ไป
ไม่ต้องถึงขนาดชนะสวยอย่าประมาท
อย่าประมาท อย่าประมาทเออ
ใช่ใช่
อย่าประมาท
ใช่นะ
ก็คิดว่าไม่น่าจะมีปัญหา
อืม
ถ้าไม่ประมาท
ครับ
เออ
อ่ะโอเค พรุ่งนี้ลุ้นกันแต่ว่าคืนนี้ลุ้นก่อน นะ
อันอันนี้อันนี้คลิปเราออกก่อนอาร์เซนอลลงสนามไหม
อาร์เซนอลแมนเชสเตอร์ซิตี้ ใช่ใช่ใช่ก็
ดูแล้วไม่น่ามีปัญหาทั้งสองทีม
ก็ลุ้นวิลล่าแล้วล่ะตอนนี้อ่าพอจะพอจะได้ลุ้นหน่อย
วิลล่าช่วงหลังก็อะไรก็ไม่รู้
เฮ้ยเขาเขาแอบลุ้นแชมป์ลึกๆนะ
เหรอ เขาแต่เขาชนะแมนซิตี้มาแล้วถามว่าเป๊ปจะไม่นั่นเหรอไม่เคืองเหรอ
ไม่เป็นไรเขาเคืองอยู่แล้วล่ะแต่ว่า
เพราะว่าเขาสู้ไม่ได้เลย
ผมเชียร์วิลล่าไม่สนนะ
ตอน เหรอ
อืม
ก็เข้าใจแหละแฟนลิเวอร์พูลต้องเชียร์วิลล่าอยู่แล้ว
วิลล่าเขาอาจจะขึ้นมาเป็นม้าตัว
เพราะแมนซิตี้เป็นคู่แข่งที่ดวลอันตรายสุดเหรอ
อาจจะเป็นม้าตัวที่สี่ก็ได้นะ อ่ะวิลล่าเขายังมีโปรแกรมเจอเราทั้งสามทีมสเปอร์เขา
<laughs> ใช่เพราะว่าสเปอร์เสมอไปแล้วไง เขาก็จริงๆเขาก็ตอนนี้เขาขอที่สี่ให้เหนียวแน่นไง
อืมแต่เขาถ้าเกิดชนะเรื่อยๆเขาแอบลุ้นได้
สเปอร์เสมอเวสต์แฮมนี่แหละพวกลอนดอนจะเป็นงี้เพราะมันตัดแต้มกันเองเยอะ
ใช่ใช่ใช่แล้วเดี๋ยวอาร์เซนอลต้องเจอทั้งสเปอร์ทั้งเชลซีในเดือนเนี้ย
เออ
เออมันมันดาร์บี้แมตช์ไง
ไม่ง่ายไม่ง่ายนะ
ก็ถือว่าเป็นโชคร้ายของทีมในลอนดอนน่ะมันเจอดาร์บี้แมตช์เยอะ
อืมใช่
อืมก็ อ่ะโอเคลุ้นกันสำหรับวันพรุ่งนี้นะครับคู่ของเราส่วนคืนนี้ก็แน่นอนใครหลายคนคงจะนอนก่อนแล้วก็ตื่นมาดู
ก็ถ้าใครอยากอยากลุ้นก็ลุ้นอ่า
นะมาเชียร์ บางคนอาจจะ ตื่นมาดูคู่แมนซิตี้ไปเลยนะครับเพราะว่าคู่ลูตันไม่รู้จะลุ้นขึ้นไหม
<laughs> มันเตะก่อนสิบห้าทีไหมเหรอ
สี่ห้ามั้ง
สี่ห้าทีอ่ะ
นะถ้าจำไม่ผิดนะคือสี่ห้าทีนะฮะอ่าเดี๋ยวดูซิ
อ่า ไม่เป็นไรเราก็ดูใครชอบฟุตบอลใครไม่ได้ทำงานเช้าก็ดูไปเถอะอืม
ใช่ใช่ ตีหนึ่งตีหนึ่งครึ่ง
ตอนนี้เวลามันเปลี่ยนแล้วไงมันจะเตะเร็ว
อาร์เซนอลแล้วก็ตีสองสิบห้า
ตีหนึ่งครึ่งเออ
ตีสองตีสองห้าก็เป็นแมนซิตี้
ตีสี่ไปเลย
นะ
นอนยาวไป
ไปวันนี้ก็ฝากไว้สำหรับนิตยสารของทาง Siamsport นะครับหงแดงนะครับลิเวอร์พูลรายเดือนของเราแมนเชสเตอร์ซิตี้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอาร์เซนอลก็มีรายเดือนนะครับหรือว่าซ็อกเกอร์รายสัปดาห์นะครับรวมไปถึงหนังสือพิมพ์รายวันนะครับกีฬาสยามรายวันสปอร์ตพูล X ตลาดลูกหนัง X แล้วก็สตาร์ซ็อกเกอร์รายวัน X นะครับก็ยังคงจัดจำหน่ายอยู่นะครับ
ครับ
ซื้อได้ทาง แผงหนังสือตามแผงหนังสือหรือว่าร้านเซเว่นอีเลฟเว่นหรือว่าจะเป็นทาง add ไลน์ก็ได้
อืม
นะครับ add ไลน์ Siamsport ช็อปนะครับหรือว่าทางอาลาดินออนไลน์
ครับผมก็
นะครับ แล้วก็ขอรณรงค์
อืมลงลงว่า
เรื่องของไม่ดื่ม
อืม
นะครับสสส ไม่ดื่มไม่ขายเหล้าในที่สาธารณะนะครับเที่ยวสงกรานต์นี่เดี๋ยวใกล้แล้วนะครับวิถีใหม่ สองพันยี่สิบสี่ ครับไม่รบกวนผู้อื่น เริ่มจากไม่ดื่มไม่ขายเหล้าในที่สาธารณะผลกระทบที่อาจจะเกิดขึ้นจากการดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ในที่สาธารณะนะครับเช่นส่งเสียงดังรบกวนผู้อื่นสร้างขยะบาดเจ็บจากเศษแก้วที่แตกนะฮะบางครั้งก็เกิดการทะเลาะวิวาททำร้ายร่างกายกันจนบาดเจ็บหรือว่าถึงกระทั่งเสียชีวิต
อืม
ยังไม่รวมถึงหลังจากเลิกงานเลิกแล้วอาจจะเกิดอุบัติเหตุได้อีกจากการขับขี่ นะครับแล้วก็การดื่มในที่สาธารณะเนี่ยก็มีความผิดตามกฎหมายนะครับมีโทษจำคุกไม่เกินหกเดือนหรือว่าปรับไม่เกิน หนึ่งหมื่น บาทหรือว่าทั้งจำทั้งปรับด้วยนะฮะก็รณรงค์ทุกปีอยู่แล้วนะครับเทศกาลแบบนี้
ใช่ใช่ก็คือก็ดื่มกันได้แหละแต่ว่าก็อย่าให้มันเกินเลย
อืม
อย่าสนุกเกินเกินเบอร์อะพอสนุกเกินเบอร์แล้วมันจะมีปัญหา
ใช่ อืม
มีความวุ่นวายก็มีข่าวกันทุกปีอยู่แล้ว
หรือว่าดื่มมันก็ไม่ขับ
นะ เออใช่ดื่มก็ดื่มที่บ้านนะไม่ต้องไปไหนหรอกไม่ต้องไปดื่มข้างนอกใช่ไหมสงกรานต์ก็อยู่ครอบครัวสิพ่อแม่พี่น้องมารวมญาติกัน
ให้คนอื่นขับ อืม นะ ไม่ก็ดื่มออนไลน์ไป
เฮ้ย ยังไง
พี่หนุ่มก็ดื่มบ้านพี่ผมก็ดื่มบ้านผมก็ออนไลน์คุยกัน
ไอ้ อ๋อไม่มันไม่ใช่ยุคโควิดแล้วไม่เป็นไร
ฮะ
ไม่ใช่ยุคโควิดแล้ว
ก็เพื่อความปลอดภัยไง
ก็อยู่ที่บ้านอยู่ครอบครัวอยู่กับญาติใครกลับต่างจังหวัดกลับมาตุภูมิก็อยู่ผู้ใหญ่ญาติพี่น้องเออ
ญาติผู้ใหญ่ ส่วนใหญ่แล้วจะปัญหาคือ
เดินทางออกไปข้างนอกบ้าน
ปัญหาคือดื่ม ปัญหาคือดื่มแล้วขับนี่แหละ
ดื่มแล้วขับอยู่นอกบ้านไง
ไอ้ ไปบ้านเพื่อนอะไรมันก็อาจจะเข้าใจได้แหละไปสนุกใช่ไหมแต่สำคัญคือคุณต้องรับผิดชอบชีวิตคนอื่นด้วย
ก็ไปสนุก อืมใช่ใช่
นะ ดื่มแล้วอย่าขับ
มีสามัญสำนึกตรงนี้ด้วย
ต้องให้คนที่ขับคนที่ไม่ดื่มเนี่ยขับ
เออ
ถ้าเป็นอย่างนี้ทุกคนทุกคันน่ะไม่มีปัญหาจริงๆนะ
อืม
ปัญหาคือคุณไม่มีความรับผิดชอบกันไงดื่มแล้วคุณขับ
อืมไม่มีจิตสำนึก ไม่มีจิตสำนึกอืม
ดื่มแล้วจนแบบ เมาไม่ไหวแล้วแต่ว่าคิดว่าไหวแล้วขับเนี่ยตัวเองไม่ได้โชคร้ายคนเดียวเนี่ย
มันหมดสติแล้วมันลืมแล้ว เออนั่นแหละ ประมาทประมาทไง
เพราะฉะนั้นเนี่ย ดื่มได้แต่ขอให้รับผิดชอบแค่ตรงนี้แหละ
อืมอืมอืม
นะครับ ถ้าดื่มเมาอย่าขับ
อืมอืม
นะอ่ารณรงค์กันทุกปี
อืม ดื่มไม่ขับแล้วกันเออ
อุบัติเหตุ ตายกันเป็นร้อยทุกปี
<laughs> อืมอืมใช่
นะครับอืม
ตายตายเยอะกว่าโควิดอีกนะ
แล้วคนไม่รู้อีโหน่อีเหน่กี่คนน่ะใช่ไหม
เออ ใช่ใช่ทำให้คนอื่นเขาเดือดร้อนสังคมนะอ่ะอีกหนึ่ง อะไรอะทริปสุด exclusive เลยนี่ต้องบอกเลยคนที่จะไปดูเจลีกนะครับก็ยังมีเวลานะจนถึงวันที่
เจลีกใช่ไหม
สิบห้า พฤษภาคมนะครับแพ็กเกจนี่ใหญ่นะครับก็คือ ห้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท แพ็กเกจรายปีนะครับสมัครแพ็กเกจกดดอกจันหกเจ็ดเจ็ดดอกจันเจ็ดสี่เหลี่ยมโทรออกเฉพาะลูกค้า เอ เอส นะครับในระบบรายเดือนเติมเงินแล้วก็ เอ เอส Fiber สามนะครับเพื่อที่จะลุ้นรับโชคดีนะครับเป็นสมาชิกดูเจลีกแล้วก็ยังจะได้ไปดูเจลีกที่สนามแข่งขันจริงเป็นทริปไปเที่ยวญี่ปุ่น
อืม ครับ
ญี่ปุ่นนี่น่าเที่ยวมากนะผมบอกเลยนะฮะแล้วฟุตบอลเจลีกเขา
พูดติดติดใจติดใจ
ลีกอาชีพเนี่ยเขาเป็นยังไง
ติดใจ
ใช่ไหม
ใช่
ลีกอาชีพเจลีกเนี่ยเขาทำกันยังไงเขาถึงบูมถึงว่าได้รับความนิยมทั้งที่ฟุตบอลไม่ใช่กีฬาอันดับหนึ่งของพวกเขาแต่เขาสามารถทำสร้างเจลีกขึ้นมา
อืม อืม
จนติดระดับอันดับหนึ่งของทวีป
อืม
ส่งนักเตะไปเล่นในยุโรปมากมาย นะกำลังจะเป็นแชมป์พรีเมียร์ลีกก็มีแล้วหนึ่งคนนะ
อ่า
เออวาตารุเอนโด
ใช่
<laughs> อ่ะก็แชมป์พรีเมียร์ลีกอ่ะฮะไม่ก็นักเตะญี่ปุ่นไง
ออกตัวแล้ว เสียวเลยเนี่ย
เอ้าชินจิคางาวะเคยได้แชมป์แล้วพรีเมียร์ลีกเห็นไหม
อ๋อ อืมแล้วผมก็มา
นี่อะไรนี่คือเจลีก
อ๋อมันอาจจะมีโทมิยาสึไงนะแต่ญี่ปุ่นคืออย่างน้อยก็แบบไม่ไม่ต้องออกตัวแรง
อืม อ่าใช่ใช่ใช่ก็คือมาจากเจลีก
อ่า
ซึ่งเนี่ยจะให้คุณผู้ชมเนี่ยได้ไปดูว่าเจลีกเขาทำอะไรกันเออยังไง
อ่าใช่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 
นะประกาศรายชื่อผู้โชคดีวันที่ สิบห้า มิถุนายนผ่านทาง Facebook ของ Siamsport
ใช่ครับ
อ่าแล้วอีกหนึ่งรายการเริ่มแล้วนะครับเมื่อปีแล้วประสบความสำเร็จอย่างงดงามครับ Asset Wise สยามกีฬาครับ
โอ้ Asset ไว้
สองพันยี่สิบสี่ สามรุ่น ชิงเงินรางวัลรวมกว่า สามแสนแปดหมื่น บาท รุ่น สิบสี่ รุ่น สิบหก รุ่น สิบแปด
อืม
รุ่น สิบสี่ นี่เปิดรับสมัครถึงวันอังคารที่ สิบหก เมษายนนี้นะครับ หลังสงกรานต์ รุ่น สิบหก เปิดถึง ยี่สิบห้า เมษายน รุ่น สิบแปด นี่ถึง สามสิบเอ็ด มีนาคม รับจำนวนจำกัด สแกน คิว อาร์ Code เพื่อสมัครเข้าแข่งขันหรือ add ไลน์ แอดสยามกีฬาครับ ติดตามการแข่งขันได้ทุกช่องทางของสยามกีฬาครับอ่า
อ่านะครับ และช่วงท้ายนี้นะครับ ขอขอบคุณ New Suzuki เอ็กซ์ แอล เซเว่น Hybrid Empower Your Journey นะครับ New Suzuki เอ็กซ์ แอล เซเว่น Hybrid Empower Your Journey ลุยไปอีกขั้นกับขุมพลัง Hybrid พร้อมทุกเส้นทางกับ Multi Dynamic Crossover ที่ยกระดับความคุ้มค่าและท้าทาย ด้วยราคาเริ่มต้นเพียง เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท พร้อมให้ขับฟรีอีก เก้าสิบ วัน หรือเลือกผ่อนนานสูงสุด เก้าสิบเก้า เดือน เพียงเดือนละ แปดพันหนึ่งร้อยสี่สิบหก บาทเท่านั้น โปรโมชั่นพิเศษวันนี้ถึง สามสิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด รายละเอียดเพิ่มเติมติดตามได้ที่เว็บไซต์ suzuki dot co dot th หรือสอบถามได้ที่โชว์รูมรถยนต์ Suzuki ทั่วประเทศครับ แล้วก็ขอขอบคุณธนาคารกสิกรไทย บริการทุกระดับประทับใจครับ KBank ชวนคนไทยอัปเดตสติป้องกันสตางค์ทุกวันนี้มิจฉาชีพเปลี่ยนรูปแบบการหลอกลวงอยู่ตลอดเวลา เพื่อรู้เท่าทันเคสกลโกงต่างๆ และวิธีป้องกันตัวเอง เช่น กู้เงินจากนายหน้าเถื่อน ไม่ได้เงินแถมเป็นหนี้ คลิกลิงก์แปลก เสี่ยงเงินหมดบัญชี ขายบัญชีม้า มีความผิดมีโทษตามกฎหมาย Romance Scam หลอกให้รักแล้วลวงเงิน สินค้าถูกโอเวอร์เกินจริง ไม่ได้ของแถมเสียเงิน ทาง KBank ได้รวบรวมเอาไว้ด้วยสารานุโกง อัปเดตสติป้องกันสตางค์ติดตามรายละเอียด หรือแจ้งเหตุภัยจากมิจฉาชีพ ที่ ไลน์ Official KBank Live หรือโทร ศูนย์ สอง แปด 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 แปด
ครับขอขอบคุณรถจักรยานยนต์ Alpha Volantis โดดเด่นทุกความเป็นคุณ Horizon สามร้อย Shine Your Elegance โดดเด่นทุกความเป็นคุณ พรีเมียมสกูตเตอร์ขนาด สามร้อย ซีซี รถจักรยานยนต์พรีเมียมสกูตเตอร์ที่ตอบโจทย์ในทุกไลฟ์สไตล์ มาพร้อมระบบไฟส่องสว่าง Full แอล อี ดี รอบคัน พร้อมไฟหน้า Daytime Running Light เรือนไมล์ดิจิตอล Full Function ปรับความสว่างโดยอัตโนมัติ ชุดตกแต่งพรีเมียมกับโครเมียมรอบคันด้วยเทคนิค Satin Chrome ท้ายรถรูปทรงเพรียวลมพร้อม Air Intake เพื่อระบายความร้อนภายใต้เบาะออกทางด้านข้างด้วยไซส์รถจักรยานยนต์รุ่น Horizon สามร้อย ราคา หนึ่งแสนสองหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทเท่านั้น มาพร้อมโปรร้อน Summer Hot Deal ทั้ง voucher และของแถมแบบจัดเต็ม มูลค่าสูงสุดกว่า หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน บาท ฟรี voucher หนึ่งหมื่น บาท ฟรี หมวกกันน็อก Horizon สามร้อย Special Collection มูลค่า หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท ฟรี ชิลหน้ามูลค่า หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบ บาท ฟรีประกันภัยรถหาย หนึ่ง ปี มูลค่ากว่า สามพัน บาท ฟรีค่าจดทะเบียนและพรบมูลค่ากว่า หนึ่งพัน บาท โปรโมชั่นพิเศษตั้งแต่วันนี้ถึง สามสิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ทางเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท อัลฟาโวลันทิส ดอท คอม และ Facebook Alpha Volantis
อ่าวันนี้ เจ เค แอนด์ ที เค นะฮะแจ็คกี้แอนด์ตังกุยลาไปก่อนนะครับ แล้วก็ใหม่โอกาสหน้า สวัสดีครับ
สวัสดีครับ